ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Mitsubishi Starda คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี คัสซีสวยไม่มีผุ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ยางยังใหม่ เล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเจ็ด มาดูรถก่อนได้ถูกใจค่อยว่ากันเจ้าของระบุไว้ครับ รถอยู่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว